ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ 22 กันยายน 2567 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาฟันธงหลังชั่งรายการศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายน 2567 ซึ่งจัดการแข่งขันในเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งจากห้องส่งช่อง7สีซึ่งผมเองก็เดินทางไปพากย์ให้กับสมาชิกครบทุกคู่ทุกช่องในเวทีนะครับนะถ้าเกิดว่าช่อง 7 มีคู่ 5 คู่ 6 ถ่ายทอดสดผมเองก็จะพากย์ให้กับสมาชิกด้วยนะครับ สำหรับสมาชิกที่สมัครฟังมวยหูวันนี้นะครับนะฟังช่อง 7 ก็ วันนี้ต้องบอกว่ามีมวยแค่ 2 ช่องนะก็คือช่อง 8 แล้วก็ต่อด้วยช่อง 7 ส่วนช่อง 5 วันนี้ไม่ได้ถ่ายทอดนะครับนะผมเองก็เลยให้สมาชิกสามารถที่จะฟังช่อง 8 ได้ด้วยนะครับนะใครที่สมัครมวยหูฟังเฉพาะช่อง 7 ช่องเดียว100 บาทก็สามารถที่จะเปิดฟังช่อง 8 ได้ด้วยนะครับท่านสามารถที่จะเดินเข้าตู้ในช่วงที่มวยช่อง 8 ชกได้เลยซึ่งผมเองก็จะเริ่มพากย์ตั้งแต่ เที่ยงครึ่งนะเที่ยงครึ่งของช่อง 8 นะครับนะก็วันนี้100 บาทฟังได้ 2 ช่องเลยนะครับนะท่านใดที่ต้องการโทรสมัครฟังก็สามารถที่จะโทรไปสมัครกันได้ที่ 0827511988 0827511988 ตอนนี้เหลือ 10 เครื่องนะครับนะสำหรับมวยหู80 เครื่องนะ80 เครื่องนี่ไว้สำหรับฟังเฉพาะช่อง 7 ช่องเดียวตอนนี้เหลือ 10 เครื่องนะครับนะท่านใดอยากฟังทั้ง 2 ช่องวันนี้ฟังผมพากย์ในเวทีทั้ง 2 ช่องก็โทรไปเลยครับ 0827511988 นะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่ 1 ครับนะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงยอดกุมารรถสวยจ่าเจตพัฒนาของฝ่ายน้ำเงิน ซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอสกลมวยคู่นี้ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 105 ปอนด์นะครับนะทางด้านของฝ่ายแดงก็มา 105 ปอนด์นะส่วนด้านของฝ่ายน้ำเงินก็มาน้ำหนักใกล้เคียงกันนะครับนะก็ถือว่าไม่มีปัญหาเรื่องของน้ำหนัก สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงรูปร่างนี่ทางด้านของฝ่ายแดงนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างวันนี้ผมดูว่าปาดหัวตัวเท่าเลยนะทรงมวยของทางด้านฝ่ายแดงก็ประเภทเดินหน้าท้าชนบูสู้รันดัน5ยกครับนะเป็นมวยเข่าในนะปล้ำฟัดระตีวงนอกก็มีหมัดมีศอกนะครับนะข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านยอดกุมารรถสวยจ่าเจ็ด22 ปี 160 เซนจากอุบลมวยคู่นี้เป็นดาร์บี้เมตอุบลนะครับแต่กระดูกมวยชกมาประมาณสัก 80 ไฟซ้อมอยู่รถสวยจ่าเจ็ดเพชรบุรีนะครับนะปล่อยๆก็ 52 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสัก 105 ถึง 107 ปอนด์นะครับปี 67 นี้ชกไปแล้ว 4 ครั้งก็ชนะ 2 ครั้งเป็นการน็อก 1 ครั้งในยกที่ 5 แล้วก็แพ้ 2 ครั้ง แพ้ 1 ครั้งนะครับนะก็เป็นการแพ้น็อกในยกที่ 4 ครับเสมอ 1 ครั้งชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน 25 ครั้งนะน็อกคู่ชก 4 ครั้งในยกที่ 2 4 แล้วก็แพ้น็อก 3 ครั้งในยกที่ 2 4 เช่นกันยังไม่เคยชกที่ช่อง 7 มาก่อนแต่ว่า ย้ายมาชกกับเกียรติเพชรนี่ก็เคยชกรายการเกียรติเพชรมาแล้วที่อ้อมน้อยมาแล้วด้วยนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงก็คือ มีประสบการณ์การชกรางวัลในเวทีเมืองกรุงแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกล ซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกลก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะอาจจะสูงกว่าเล็กน้อยนะตอนนี้ก็ดูว่าน่าจะปัดหัวตัวเท่าแหละนะเวลาขึ้นเวทีนะครับนะทรงมวยก็ประเภทเดินเตะขาเจาะยางต่อยฟันศอกรุ่นระดับนั้นนอกได้ก่อนเช่นกันนะแต่ว่าทางมวยวันนี้นี่ผมอ่านว่าทางด้านของซุปเปอร์จิ๋วจะต้องถอยแหละเพราะว่าทางด้านของฝ่ายแดงเนี่ยเขาเดินมวยจัดจ้านกว่านะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของซุปเปอร์จิ๋วนี่อายุ 25 ปี 162 เซนก็สูงกว่า 2 เซนจากอุบลนะก็เป็นดาร์บี้เมดอุบลปล่อย 52 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสัก 107นะวันนี้ชก 105 ปี 67 นี่ชกไปแล้ว 2 ครั้งนะก็ชนะคะแนน 1 ครั้ง แล้วก็แพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 3 การแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 3 ก็คือโดนแทงเข่าทีเดียวทิ้งตัวที่ช่อง 7 นัดล่าสุดนี่เองนะครับนะ ชกเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ 11 ครั้งก็น้อยกว่าทางด้านฝ่ายแดงก็ประมาณเกินครึ่งนะครับนะก็ทางด้านฝ่ายแดงนี่ดูว่าจะชกเวทีเมืองกรุงมากกว่านะการชกเวทีเมืองกรุง11 ครั้งของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็น็อก 3 ครั้งในยกที่ 2 3 แล้วก็แพ้น็อก 3 ครั้งในยกที่ 3 4 เคยชกที่ช่อง 7มาแล้ว 2 ครั้งนะก็ชนะน็อกคู่ชก 1 ครั้ง แล้วก็แพ้น็อก 1 ครั้งนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ขึ้นไปก็คงปาดหัวตัวเท่ากันนะครับนะทางมวยนี่จะต้องเป็นทางด้านของยอดกุมารน่าจะออกนำก่อนเพราะว่าเป็นมวยทรงเดินก็คงจะ เดินไปเรื่อยนะครับแขนไปเรื่อยผมเชื่อว่าเข้าให้ไวแล้วก็น่าจะออกตัวได้ก่อนด้วยนะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของยอดกุมารรถสวยจ่าเจตนะครับคู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างธนาฝ่ายแดงเพชร3เพชรมวยไทยยิมพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินอเล็กสิงห์มาวินมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนัก 105 ปอนด์เป็นการชิงแชมป์นะก็ต้องอยู่ที่วาสนาของนักมวยทั้งคู่ด้วยว่าใครจะมีวาสนาเป็นแชมป์105 ปอนด์ของช่อง 7นะทางด้านของฝ่ายแดงเพชร3เป็นแชมป์102 ปอนด์ของSAS อ้อมน้อยด้วยนะครับนะ สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงเพชร3นะเช้านี้ก็มาน้ำหนักชั่ง105 ปอนด์เป๊ะเลยนะถือว่าทำน้ำหนักมาดีมากครับนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ถือว่าสูงยาวได้เปรียบประมาณ 5 เซนนะทรงมวยประเภทเดินหน้าท้าชนเขาในบุสุรุดันยัน 5 ยกรับวุฒิของท้าดวลชวนแรกตลอดเกมมีหมัดมีศอกมีอาวุธสารพัดเลยครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงมาทางมวยก็คงจะเดินเข้าใส่กันนะครับนะก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจะได้เปรียบรูปร่างสูงยาวใหญ่กว่าแต่ว่ากระดูกมวยบนมวยการผ่านมวยดีกว่านะแต่ว่าน้ำหนักในชกเวทใหญ่กว่ามาโดยตลอดนะครับนะชก102 มาก็ประมาณสัก 5 ไฟนะแล้ววันนี้ 102 คุมไม่ไหวแล้วก็ขอชก 105 เพราะว่าเด็กฝรั่งจะโตไวนะครับ ก็เลยได้ชิงแชมป์นะครับนะคราวที่แล้วนี่ก็ถือว่าเป็นต่อเยอะนะครับแต่ว่ากรรมการให้แพ้นะนัดนี้คู่ขี้สุสีกรรมการอาจจะชดเชยให้ก็เป็นได้นะครับก็อยู่ที่วาสนาของนักมวยด้วยส่วนเรื่องของฝ่ายนวลอเล็กสิงห์มาวิน ส่วนข้อมูลที่ได้เทคนิคของด้านเพชร3นี่อายุ 15 ปี 170 เซนจากฝรั่งเศสนะกระดูกมวยก็ชกประมาณสัก 35 ครั้งปล่อยๆก็ประมาณสัก 50 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 102 ปอนด์นัดนี้ชก 105 ปอนด์ปี 67 ชกไป 3 ครั้งนะก็ชนะ 2 ครั้งเป็นการน็อก 1 ครั้งและก็ล่าสุดนี้แพ้ที่ช่อง 7 แบบมีปัญหาเลยนะครับ ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมด12 ครั้งน็อกคู่ชก3ครั้งภายใน3ยกทั้งหมดและก็ไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าทั้งคู่สู้กันอย่าง5ยกนะครับเพราะฉะนั้นวางแผนการลุ้นการเชียร์กันให้ดีนะครับในประเภทว่ายกต่อยกกันเลยทีเดียวนะครับนะก็ซื้อขายแต่งตัวบางทุนไปเรื่อยนะครับนะใครเป็นต่อเราก็ลองไว้ใครเป็นต่อเราก็ลองไว้คู่นี้เชื่อว่าน่าจะคู่คี่สูสีพลิกไปพลิกมาไม่น่าจะมีม้วนเดียวนะครับ <coughs> สำหรับทางด้านของเพชร3นี่ก็เคยชกที่ช่อง7มาทั้งหมดนี่ก็5ครั้งนะก็เป็นการชนะ4ครั้งและก็แพ้คะแนนครั้งล่าสุดเพียงนัดเดียวก็ถือว่าชกช่อง7แล้วก็ชกทั้งวันนี่เก่งทีเดียวนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายเงินอเล็กสิงห์มาวินเมื่อเช้านี้ก็มาน้ำหนักขาดไป6ขีดนะเพราะว่าอเล็กนี่จะชกเวทเล็กกว่านะครับนะเคยชก102ปอนด์เพียงครั้งเดียวนัดนี้ขยับกระโดดขึ้นมา105ปอนด์เพราะน้ำหนักของทางด้านอเล็กก็เลยเล็กกว่านะครับนะก็เลยน้อยกว่าไม่เต็มเวทครับสำหรับทางด้านของน้ำหนักของอเล็กนะครับนะสำหรับทางด้านของอเล็กนี่ก็เป็นมวยขวาเช่นกันนะครับนะรูปร่างนี่ก็เป็นรองชัดเจนทรงมวยนี่ก็ประเภทฝีมือเข่าในครับลูกได้เก็บกันวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะแต่ว่าโดนแรงๆก็มีสะดุ้งวูบวาบเรรวนนะโดนเข่านี่ก็มีสะดุ้งโหยงเช่นกันครับสำหรับทางด้านของอเล็กนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของอเล็กนี่ปัจจุบันอายุ15 ปีเท่ากัน165 เซนก็ต่ำกว่า5 เซนจากฝรั่งเศสนะก็กระดูกมวยได้ชกเยอะกว่าครับประมาณสัก65 ครั้งนะมากกว่าประมาณสัก30 ครั้งนะชกอยู่ทางใต้เยอะครับสำหรับทางด้านของอเล็กปล่อยๆก็48 กิโลกรัมก็น้อยกว่าของทางด้านฝ่ายแดง2 กิโลเวทชกประจำก็ประมาณ100 ปอนด์ถึง102 ปอนด์ครับปี67นี่ชกไป3ครั้งก็ชนะทั้ง3ครั้งเป็นการน็อก1ครั้งในยกที่2ครับชกเวทีเมืองกรุงมา12ครั้งก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับนั่นก็เคย ชนะคู่ชกในเวทีเมืองกรุง8ครั้งเป็นการน็อก4ครั้งภายใน3ยกทั้งหมดและก็แพ้คะแนน4ครั้งไม่เคยแพ้น็อกใครเช่นกันมวยคู่นี้ก็เลยอ่านว่าทั้งคู่สู้กันอย่าง5ยกนะครับนะเคยชกที่ช่อง7มาแล้ว2ครั้งก็ชนะน็อก1ครั้งนะครับนะชนะน็อก1ครั้งที่ช่อง7นะแล้วก็ชนะคะแนน1ครั้งนะครับ สำหรับทางด้านของอเล็กนี่เคยชก102ปอนด์มา2ครั้งชกที่ช่อง7นี่จะชกเวทเล็กกว่านะครับนะแล้วก็ต่ำกว่า5เซนนะวันนี้ผมดูว่า นักมวยที่ทางด้านของอเล็กแพ้นี่ก็แพ้สไตล์มวยเดินติดตัวนะครับนะวันนี้ถ้าเกิดว่าทางด้าน เพชร3เดินติดตัวโอกาสที่ทางด้านอเล็กจะยุบปลายๆก็มีมากเช่นกันนะเพราะอเล็กเป็นมวยไม่มีเหลี่ยมนะจังหวะไล่แขนขวางหน้านี่ผมดูว่าคู่คี่สูสีเลยแต่ว่าในเรื่องของพละกำลังในเรื่องของสภาพ ร่างกายอะไรต่างๆเนี่ยพ่อมวยทั้งคู่ไม่ต้องใช้ฝีมือครับนะใช้กำลังแล้วก็ใช้อาวุธเข้าใส่ทั้งคู่ขยันพอกันทีต่อทีนะทีต่อทีหมดต่อหมดเหนื่อยต่อเหนื่อยผมดูว่าเพชร3น่าจะยืนระยะได้ดีกว่านะครับนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับมวยคู่นี้รองไว้นะครับนะใครเป็นต่อเราก็รองไว้การันตีว่า ได้ค่าน้ำเต็มๆอย่างแน่นอนนะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่เรื่องของเพชร3เพชรมวยไทยยิมนะครับนะก็อาจจะสวนกันทั้งประเทศก็ได้นะครับนะเพราะผมมองมวยแบบนี้นะคนอื่นนี่เขามองอเล็กหมดนะแต่ว่าผมนี่มองว่าเพชร3ตัวใหญ่กว่านะครับแล้วก็ดูว่าชกช่อง7เก่งด้วยนะ ดูว่ามวยชิงแชมป์ยังไงก็อยู่ที่วาสนานะครับนะฟันธงหลังชั่งเพชร3เพชรมวยไทยสวนกันทั้งประเทศไปเลยครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเป็กปตทองทวีพัฒนาด้านของฝ่ายน้ำเงิน ยอดบัวงามลักกี้บันเทิงมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนัก112ปอนด์สำหรับทางด้านของเป็กเมื่อเช้านี้มา114ปอนด์ลด2ปอนด์ลดนานลดเหนื่อยประมาณ2ชั่วโมงกว่านะก็มาลดตั้งแต่ตี 5นะเพราะว่ากรุงเทพนี่ฝนตกตลอดนะทางด้านของเป็กนี่ก็ซ้อมอยู่ที่ ร้อยเอ็ดนะก็ซ้อมอยู่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็เดินทางมาเก็บตัวปรากฏว่าคุมน้ำหนักไม่อยู่นะครับนะเกินไป2ปอนด์ก็ลด2ชั่วโมงกว่าลดนานลดเหนื่อยสุดท้ายก็ลดขาดไปอีก3ขีดด้วยนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของน้ำหนักของทางด้านของเป็กนี่ดูว่าจะเสียเปรียบและก็ตัวนี้จะเล็กกว่าชัดเจนด้วยนะครับข้อมูล สำหรับทางด้านของเป็กนี่ก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างกำยำล่ำสันนาตันเสียเปรียบช่วงชกชัดเจนนะทรงมวยก็ฝีมือเข่าในครับรูปร่างเก็บการวุฒิทำได้ดีมีท่านนอกเป็นทนายชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะทรงมวยก็แข็งแกร่งคะแนนกระดูกมวยการผ่านมวยก็ดูว่าจะเป็นรองเล็กน้อยแต่ว่าเป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือนะครับนะแชมป์มวยรอบตัวเสือตัวที่23ตัวล่าสุดนี่เอง ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเป็กปตทองทวีอายุ19ปี165เซนจากยโสธรกระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยซ้อมอยู่ที่101นะครับปล่อยๆ54กิโลกรัมเดี๋ยวชกประจำก็112 113ปอนด์ปี67นี้ชกไป5ครั้งก็ชนะทั้ง5ครั้งด้วยนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็17ครั้งนะน็อกคู่ชก4ครั้งในยกที่2 3 4และก็แพ้น็อก1ครั้งในยกที่3การแพ้น็อกของทางด้านเป็กในยกที่3ก็แพ้น็อกที่ช่อง7นี่แหละครับนะชกที่ช่อง7มาทั้งหมดนี้ก็8ครั้งนะครั้งแรกมาก็แพ้น็อกเลยครับครั้งที่2แพ้คะแนนและอีก6นัด ถัดมาชกมวยรอบก็ชนะรวดทั้ง6นัดถ้าชนะวันนี้จะเป็นชนะในนัดที่7จะเป็นการฟ้าเสื้อสามารถด้วยนะครับนะวันนี้ทางด้านของเป็กก็เลยมีแรงจูงใจที่สูงมากๆเลยนะการเตรียมซ้อมนั้นก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายนวลยอดบัวงามลักกี้บันเทิงยอดบัวงามก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็จะสูงยาวได้เปรียบนะทรงมวยก็ฝีมือเข่าในครับชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยก็จะแข็งแกร่งแข็งแรงกระดูกมวยการผ่านมวยก็ดูว่าจะดีกว่าแล้วก็ชกอยู่ที่ช่อง7สม่ำเสมอกว่าบรรยากาศหน้าเสือเสียงเชียร์นะซ้อมอยู่ที่คนจัดด้วยนะครับซ้อมเกียรติเพชรนะก็หน้าเสือนี่ถือว่าดีกว่าแน่นอนนะครับนะวันนี้ผมอ่านว่าน่าจะออกนำก่อนด้วยซ้ำนะครับหรือว่าคู่ขี้สูสีมีโอกาสที่จะชูสวนให้ได้เลยครับสำหรับด้านของยอดบัวงามนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของยอดบัวงามปัจจุบันอายุ19ปีเท่ากัน170ก็สูงกว่า5เซนจากจังหวัดสงขลากระดูกมวยนี้ชกมาเป็นร้อยเหมือนกันนะซ้อมอยู่ค่ายคนจัดครับเพชรเกียรติเพชรนะปล่อยๆก็55กิโลกรัมเวทชกประจำก็112ปอนด์ปี67ชกไปแล้ว2ครั้งก็แพ้ทั้ง2ครั้งเลยแล้วก็ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็30ครั้งนะน็อกคู่ชก4ครั้งในยกน็อกคู่ชก2ครั้งในยกที่4ทั้ง2ครั้งเลยและก็เคยแพ้น็อก1ครั้งในรายการมวยวันนะครับนักชกที่ช่อง7มาทั้งหมดนี้ก็18ครั้งก็ถือว่าเป็นลูกรักช่อง7ได้ชกบ่อยนะครับนะแพ้ฟอร์มแบบไหนอย่างไรก็ทางด้านของยอดบัวงามนี่ได้ชกช่อง7ตลอดนะจาก18ครั้งที่ช่อง7ก็ชนะ10ครั้งเป็นการน็อก2ครั้งในยกที่4ทั้ง2ครั้งและก็แพ้7ครั้งเสมอ1ครั้งไม่เคยแพ้น็อกใครที่ช่อง7นะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับสำหรับมวยคู่นี้นี่ทั้งคู่ทางด้านขาวแดงนี่เป็นมวยซ้ายส่วนด้านยอดบัวงามก็เป็นมวยขวาผมเองก็ไปไล่ดูการชกของทางด้านยอดบัวงามเมื่อชกกับมวยซ้ายนะครับนะก็พบว่าทางด้านของยอดบัวงามเนี่ยจะแพ้มวยซ้ายประมาณ 70% นะก็คือมีทั้งแพ้มีทั้งชนะนะครับนะแต่ว่าวันนี้ได้เปรียบรูปร่างสูงยาวใหญ่กว่าผมเชื่อว่าปลายๆนี่ทางด้านของยอดบัวงามน่าจะดีกว่านะครับนะมวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ยอดบัวงามนี่สูงกว่าชัดเจนนะต้นๆยอดบัวงามก็คงจะตั้งรับจับทางนะส่วนทางด้านของแป๊กนี่จะหยุดเดินไม่ได้เลยครับนะหยุดเดินเมื่อไหร่นี่แพ้ทันทีนะเพราะฉะนั้นทางมวยวันนี้แป๊กจะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่นะครับนะต้นๆอาจจะออกนำก่อนได้แต่ว่าพอประกบในไล่แขนกันนี่ผมดูว่าทางด้านของยอดบัวงามนี่จะไล่แขนเก่งนะก็คือข้อแขนของแป๊กอาจจะขึ้นคอทางด้านของยอดบัวงามไม่ได้นะครับนะมวยเข่าถ้าขึ้นคอไม่ได้โอกาสชนะก็มีน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับนะก็ดูว่าปลายๆนี่ยอดบัวงามนะครับซึ่งจะได้เปรียบสภาพอะไรต่างๆนี่อย่างน้อยๆก็ต้องมีราคาให้ซื้อขายออกตัวได้นะครับฟันธงหลังช่างยังชอบไปที่นั่นของยอดบัวงามลัคกี้บันเทิงนะครับ คู่ที่4ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านคำประแดงเกาะเต่ากระเป๋าลิงบี้พบทางด้านคำฝานเมืองฉลามดำนายกเอท่าสลามมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนัก119ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงลดไป1ปอนด์ฝ่ายน้ำเงินก็ลดไป 0.2 ก็ถือว่าน้ำหนักสบายๆนะครับทางด้านของเกาะเต่านี้ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่จะกำยำล้ำสันนาตันเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยทรงมวยประเภทเดินหน้าเตะขาเจาะยางตบบัดฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับนกได้ก่อนนะครับไม่หล่นไม่หลับไม่นับเขาไม่ลงปลายๆก็อาจจะแพ้ฝีมือด้วยนะครับนะอาจจะแพ้ฝีมือได้แต่ว่าในเรื่องของสภาพร่างกายดูว่าเกาะเต่าไม่มีหมดนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของท่านเกาะเต่าปัจจุบันอายุ 19 ปี 161 เซนจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะก็มากับทางด้านของแป๊กนี่แหละนะก็ ชกมาก็ประมาณสัก 80 กว่าไฟนะซ้อมอยู่ที่เดียวกับแป๊กนี่แหละปล่อยๆก็ 58 กิโลกรัมเดี๋ยวชกประจำก็ 119 120 ปอนด์ปี 67 ชกไปแล้ว 3 ครั้งก็ชนะทั้ง 3 ครั้งเป็นการน็อก 2 ครั้งในยกที่ 3-4 ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดได้32 ครั้งนะก็ชนะน็อกคู่ชก 10 ครั้งในยกที่ 3-4 มากที่สุดและก็เคยแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 3 ที่ช่อง 7 นี่แหละนะเป็นการแพ้น็อกให้กับทางด้านของไม้สางคำชกที่ช่อง 7 มาทั้งหมดได้15 ครั้งก็ชนะ 10 ครั้งเป็นการน็อกถึง 5 ครั้งในยกที่ 3-4 แล้วก็แพ้ 5 ครั้งเป็นการแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 3 นะครับนำรักไว้ทั้งคู่ไม่เคยชกกันมาก่อนนะครับเนื่องจากว่าอยู่คนละสาย ในรายการมวยรอบปูนเสือตัวที่ 21 นะครับนะเพราะว่าทางด้านของเกาะเต่านั้นแพ้ ตกรอบไปซะก่อนนะครับนะ ฉลามดำได้แชมป์มวยรอบตัวที่ 21 นะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายเมืองฉลามดำนายกเอทัศลานะครับซึ่งเป็นมวยมาแทนนะครับนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะ ได้ลอยเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยก็ฝีมือเข่าในนะก็ถือว่าอาวุธมวยนี่ครบเครื่องนะจังหวะนี่ถือว่าดีกว่าแล้วก็ไวกว่าเหลี่ยมตัวนี้ก็ดูว่าจะเหลือร้ายกว่านะครับนะต้นๆก็คงจะตั้งรับจากทางคู่ชกก็คงจะเข้าถึงตัวยากนะเตะขานี่ก็ถือว่าเตะขาเก่งด้วยนะสำหรับทางด้านของฉลามดำนะครับแลกเตะขากันทีต่อที ทางด้านของเกาะเต่าก็เคยโดนเตะขาแพ้นอกนะครับมันชัยน้อยเตะขาแพ้นอกส่วนทางด้านของฉลามดำลูกเตะขานี่เตะทางด้านของเพชรสังวานเดี้ยงมาแล้วนะครับนะเตะทางด้านของเพชรสังวานนี่เดี้ยง เตะไม่ขึ้นมาแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าดวลกันที่ลูกเตะขาผมอ่านว่าคู่คีสุสีนะไม่แพ้นะไม่แพ้ลูกเตะขาทีนี้มาดูหมัดนะครับหมัดนี่ผมอ่านว่าน่าจะต่อยไม่โดนนะแล้วก็ถ้าโดนก็อาจจะเอาไม่ลงเพราะว่านวมใหญ่นะครับนะทางด้านของฉลามดำไม่กลัวนะครับนะต้นๆผมอ่านว่าน่าจะออกนำก่อนถ้าแพ้ก็น่าจะพลิกในยกท้ายๆนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านฉลามดำอายุ 20 ปี 165 เซนก็สูงกว่าประมาณสัก 4-5 เซนจากนครศรีกระดูกมันก็ชกมาประมาณสัก 80 ไฟ ซ้อมอยู่ที่ส.โชคมีชัยนะครับนับไปปล่อยก็ 58 กิโลกรัมเท่ากันเวทชกประจำก็ 119 ปอนด์ปี 67 ชกไป 2 ครั้งก็ชนะ 1 แพ้ 1 นะก็ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ 20 ครั้งน็อกคู่ชก 3 ครั้งในยกที่ 3-4 และก็ไม่เคยแพ้น็อกใครในมวยไทย 5 ยกวันนี้ผมก็เลยอ่านว่า ทั้งคู่สู้กันยัน 5 ยกนะครับนะ ที่แพ้วันนั้นก็เป็นการแพ้ในรายการมวยวันนวมเล็กนะครับแต่ว่านวมใหญ่ไม่เคยแพ้น็อกไข่นะครับนะชกที่ช่อง 7 มาทั้งหมดนี้ก็ 10 ครั้งนะก็ชนะ 8 ครั้งและก็แพ้ 2 ครั้งนะครับไม่เคยแพ้น็อกไข่ที่ช่อง 7 ด้วยวันนี้ผมก็เลยอ่านว่าฉลามดำน่าจะยืนครบ 5 ยกนะครับมวยคู่นี้ก็ไม่ต้องคิดมากครับนะขึ้นเวทีไปก็ใส่ไปที่ฉลามดำก่อนนะก็คือเราลุ้นเราเชียร์ตามทรงมวยอ่ะนะฉลามดำออกนำ 3-1 4-1 5-1 แล้วก็แต่งตัวซื้อขายบางทุนไปลุ้นทางด้านของเกาะเต่าเพราะเกาะเต่าเป็นมวยที่จะเร่งในยกที่4นะครับนะถ้าทางด้านของเกาะเต่าจะชนะจะต้องทำยกที่4ให้ชัดเจนและก็ต้องให้ทางด้านของฉลามดำหมดเรี่ยวหมดแรงไปด้วยนะครับนะทางด้านของฉลามดำแม้ว่าจะเป็นมวยมาแทนแต่ว่ารู้ตัวทั้งหมดก็ประมาณ10 กว่าวันแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นทางด้านของเพชรบางแสนโชติเพชร คู่ชกของทางด้านเกาะเต่าเองเนี่ยเขาแจ้งถอนไปนานแล้วนะครับทางด้านของฉลามดำนี่รู้ตัวมานานแล้วเพราะว่าก่อนที่จะมีรายการ ก่อนที่ทางผู้จัดจะแจ้งเนี่ยทางค่ายมวย นายกเอทางค่ายมวยของฉลามดำเนี่ยก็บอกก่อนแล้วว่าได้มาชกเป็นคู่เอกนะครับนะเพราะฉะนั้นรู้ตัว10 กว่าวันผมเชื่อว่า พละกำลังของต้นฉลามดำถ้าจะพลิกแพ้ก็น่าจะปลายยกที่4นะครับฟันธงหลังชั่งชอบไปที่มวยฝีมือเข้าตัวเข้าให้ไวออกตัวได้ก่อนนะครับนะชอบไปที่เรื่องของฉลามดำนายกเอท่าศาลานะครับ คู่ที่5ครับเป็นการพบกันระหว่างธนฝ่ายแดงเงาอีทีปตททวีพัฒนาของฝ่ายนวลเพชรรุ่งต่อคงอินมวยคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงชก114นะส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มาลด2ปอนด์นะครับนะทางด้านฝ่ายแดงนี่ก็มากับเป็กนี่แหละนะก็ซ้อมมาด้วยกันนะครับนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวเสาโทรเลขเท่ากันนะสมมวยประเภทเดินหน้าท่าชนเข่าในบุสุรุดันยัน5ยกระบุนท่าดวลฉวดแรกตลอดเกมนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของเงาอีทีก็อายุ 17 ปี 170 เซนจากยโสธรกระดูกมวยชกมาประมาณสัก 3-40 ไฟหายไปประมาณสัก 1 ปี 4 เดือนนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ 10 ครั้งนกชนะ 7 ครั้งเป็นการนก 3 ครั้งแล้วก็แพ้ 3 ครั้งเป็นการแพ้นกทั้ง 3 ครั้งเลยนะครับนะชกที่ช่อง 7 มาแล้ว 2 ครั้งก็ชนะ 1 แล้วก็ แพ้นก 1 นะครับ สำหรับทางด้านของโงอีทีนี่ก็เคยแพ้มนแคนนะแล้วก็ชนะเพชรประภาพรอะไรประมาณนี้นะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรรุ่งต่อคงอินซึ่งเป็นมวยมาแทนนะก็ลด2ปอนด์นะครับนะก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็สูงยาวพอกันทรงมวยฝีมือเข่าในครับลูกแรกเก็บกันวุฒทำได้ดีมีธนบิทไหนชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะลูกขวางนะซ่าเดินแทงนี่ถือว่าแรงลึกเลยนะครับนะวันนี้ต้องดูด้วยว่าตัวใหญ่กว่าเยอะหรือไม่นะครับนะถ้าใหญ่กว่าปลายๆก็ถือว่าพลิกได้เลยนะครับนะเพราะว่าทางด้านของฝ่ายแดงนั้นห่างหายจากเวทีมวยนานนะครับแต่ว่าทางมวยเนี่ยขึ้นไปหนึ่งเงาอีทีก็เป็นมวยเดินนะผมก็เลยอ่านว่าเงาอีทีนี้ออกนำก่อนนะครับนะเข้าก่อนออกตัวได้ก่อนเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยฝีมือนะแต่ว่าลำฟัดระตีวงในถ้าชนะได้ต้องรอให้เงาอีทีหมดแรงนะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่เรื่องของเงาอีทีปตท.ทองทวีนะครับก็ครบถ้วนกันทั้ง5คู่ครับสำหรับรายการฟันธงหลังชั่งช่อง7สีนะท่านใดที่อยากจะฟังผมภาคช่อง7และก็ช่อง8ในเวทีทั้ง2ช่อง2เวทีก็โทรสมัครได้เลยครับ0827511988 0827511988นะครับนาลุ้นเชียร์มวยช่อง8และก็ช่อง7ไปด้วยกันนะครับก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ